ว่าความเงานะครับอู้เงามากเลยนะครับนี่นะครับ เงาใสปิ๊งเลยนะเลยนะครับขัดเลยนะครับ โอ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
้ ใสปิ๊งขึ้นมาทันทีเลยนะครับเนี่ย
มันยอดมาก
ดูนะครับนี่นะครับ ดูฝั่งแตกต่างนะครับนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับ somtawin Style by อาร์ทอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาทำ วิธีการขัดล้อแม็กนะครับผมผมได้ยินมาว่านะครับมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับสามารถขัดล้อแม็กให้ใสวิบวับเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นจะเป็นอะไรนะครับ
Okay. Yeah.
ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะทำการแบ่งครึ่งก่อนนะครับเผื่อว่าจะได้เห็นความแตกต่างว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้ฝั่งไหนจะเงาวิบวับกว่ากันนะครับหลังจากที่เราขัดด้วยน้ำยาของเราแล้วนะครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าพระเอกของเราคืออะไรนะครับ นี่นะครับเป็นวัสลีนนะครับ
Okay.
นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่าวัสลีนนะครับจะทำให้ล้อแม็กของเรากลับมาเงางามเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำการป้ายกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปลองขัดกันดูนะครับทีนี้ นี่นะครับวัสลีนนะครับที่เรา ลงไปแล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราขัดไปแล้วนะครับจะทำให้ฝุ่นมาเกาะเยอะนะครับเพราะว่าเราขัดไปแล้ววัสลีนก็จะแห้งไปเองโดยธรรมชาตินะครับแต่ว่าความเงานะครับอู้เงามากเลยนะครับนี่นะครับ เงาใสปิ๊งเลยนะครับ
Wow.
นี่นะครับเราจะลองขัดอีกนะครับ เราก็จะขัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งล้อเลยนะครับล้อแม็กของเราก็จะได้กลับมาใหม่นะครับ โหรู้สึกว่ามันจะเงาขึ้นมาแล้วก็ใหม่ขึ้นมาจริงๆนะครับเนี่ย เราก็ใช้ผ้าขี้ริ้วนะครับนี่นะครับเป็นผ้าขี้ริ้วผ้าขนหนูผ้าอะไรก็ได้นะครับนี่นะครับ เราฉีกออกให้มันเล็กๆก็ได้นะครับนี่ นี่นะครับ เรามาลองขัดกันดูเลย เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเงานะครับเนี่ย ความเงานะครับดู นะครับ ดูฝั่งที่ยังไม่ได้ขัดนะครับนี่นะครับเป็นคราบนะครับ ไม่เงานะครับไม่มีความเงาไม่มีอ่าคล้ายๆแบบ มันจะเป็นคราบ เกาะติดนะครับ รู้สึกว่าจะทำให้ล้อแม็กของเราใหม่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ว้าวนะครับ รู้สึกว่าจะได้ล้อแม็กใหม่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อแม็กใหม่นะครับยิ่งใครที่มีโลแม็กที่สวยๆนะครับ ยิ่งน่าจะขัดนะครับเพราะว่า พอขัดแล้วมันจะดูแบบ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวขี้ฝุ่นเกาะนะครับนี่นะครับ ความเหนียวของมันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ พอมันแห้งแล้วนะครับ ขี้ฝุ่นก็จะไม่เกาะเลยนะครับนี่นะครับ พี่ๆเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราเอาวัสลีนมาเช็ดแล้วจะทำให้ขี้ฝุ่นเกาะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าพอเราเช็ดไปแล้วนะครับวัสลีนก็จะแห้งโดยธรรมชาตินะครับเพราะว่ามันโดนลมโดนแดดแบบนี้มันก็จะแห้งไปนะครับแล้วก็มันก็จะไม่เหนียวเนาะนะครับจะทำให้ขี้ฝุ่นไม่เกาะ ครับเดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างนะครับฝั่งที่เช็ดกับไม่เช็ดนะครับ นี่นะครับ ใสปิ๊งเลยนะครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราไปดูฝั่งที่ ยังไม่ได้เช็ดนะครับเนี่ย ครับเป็นคราบนะครับ นี่ครับ เป็นคราบแต่ว่ามันไม่เงานะครับ เรามาดูฝั่งที่เราเช็ดนะครับเงาวับเลยนะครับนี่นะครับ กับฝั่งนี้นะครับดู ตรงนี้ไม่มีความเงานะครับ พอเรามาดูฝั่งนี้จะเงานะครับนี่นะครับความเงาของมันจะแตกต่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเช็ดล้อแม็กมอเตอร์ไซค์ดูนะครับว่าล้อแม็กมอเตอร์ไซค์ของเราจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาลองขัดล้อมอเตอร์ไซค์ของเราดูบ้างนะครับเราก็ทำการแบ่งครึ่งแล้วนะครับนี่นะครับ แบ่งครึ่งเผื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ ทำการเช็ดเลยนะครับขัดเลยนะครับ โอ้โห ใสปิ๊งขึ้นมาทันทีเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับนี่นะครับ ดูฝั่งแตกต่างนะครับนี่ มาชมด้วยกันนะครับว่าแตกต่างกันแค่ไหนนะครับกับ เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขัดแล้วนะครับผมเราก็จะได้ล้อแม็กกลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่นะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เผื่อว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูนะครับว่าความแตกต่าง ครับตอนแรกเลยนะครับตอนแรกนี่ มองไม่เห็นความเงาเลยนะครับของล้อมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่ง ผมก็ไม่ค่อยได้ขัดนะครับ ขัดแล้วก็ดูเหมือนใหม่นะครับสนิมตรงนี้ก็ออกด้วยนะครับ นี่นะครับสนิมที่เป็นเหลืองๆตรงนี้ก็ออกไปแล้วนะครับนี่นะครับ พอโดนอากาศแล้วมันก็จะแห้งไปนะครับพอวัสลีนโดนอากาศไปเบาเบาบางไปนะครับมันก็จะโดน แดดบ้างลมบ้างนะครับมันก็จะแห้งไปจะทำให้ขี้ฝุ่นของเราก็จะเกาะน้อยลงนะครับไม่ใช่ว่าเราเอาวัสลีนมาทาแล้ว ขี้ฝุ่นจะเกาะเยอะนะครับความเหนียวของมันมันก็จะหายไปนะครับถ้าเรามาเช็ดถูนานๆแล้วนะครับก็จะเหลือแต่ความ เงานะครับนี่นะครับเหลือแต่ความเงาของวัสลีนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างกันเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ อ่าเรามาดูกันเลยครับ นี่นะครับความแตกต่างกันนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็ขัดได้นะครับล้อรถใหญ่ก็ขัดได้นะครับสำหรับแม็กล้อรถก็ขัดได้นะครับ หน่วยตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับครับพี่ๆเพื่อนๆครับเป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้ายังไงนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับขับรถดีมีน้ำใจภัยไม่มีนะครับถ้ายังไงก็อย่าลืมมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ